บอยไปเล่นมาปัญหาเนี้ยมันเกิดที่ว่าคนดูจอมีมีปัญหามันส่งซิกช้านิดนึงทีนี้เราเป็นตัวนอกเราเป็นหน้าม้าใช่ไหมเราจะไปเดินแบบเนี้ยมันก็เดินยากรีโมทมาสมมติเราเรากดรีโมทเราไม่ต้องไปเปิดจอนะรีโมทค้างไว้ภาพมันจะเด้งขึ้นมาเองเลยเห็นไหมถ้า
อ่ะแล้วถ้าเกิดจะปิดอ่ะ
อ่ะปิดนะครับสมมติปิดปล่อยแค่นั้นเองไม่ใช่ไปแทงห้าสามสองสามตัวตรงเขาเตะไงท้องไงไส้มันเห็นแล้วใครก็เล่นได้แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะได้ตังค์หรือเปล่า
คือ พี่บอยพี่บอยพี่ทำอะไรพี่
นี่เลยกำลัง test ระบบฝาจอรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นฝาจอรุ่นใหม่เลยนะครับ
เอ้า มันต่างจากของเดิมยังไงพี่
ตัวนี้นะครับฝาจอเนี่ยฝาใบนี้ทำออกมาออกแบบใหม่ฝาค่อนข้างที่จะเบานะครับแล้วก็นิ่มเห็นไหมครับหลังนิ่มหลังจะไม่แข็งเหมือนรุ่นเดิมและทีนี้ข้อดีของมันเลยคือแม่เหล็กเนี่ยตรวจไม่เจอแม่เหล็กนี่ตรวจได้เลยตรวจไม่เจอนะครับนี่ นะครับถ้าเกิดเจอเหล็กเป็นแบบนี้ทั้งด้านนอกด้านในนะครับดูด้านในฝาสวยนะเห็นไหม อ่าแม่เหล็กนี่ตรวจไม่เจอเลยทำไมถึงบอกว่ารุ่นใหม่ช่างบอยไปเล่นมาเล่นงานฝาจอเนี่ยปัญหาเลยคือจอนะครับปัญหาเลยเวลาเราจะดูเนี่ยสมมติเขาเขย่ามานะครับสมมติเขย่ามาปั้งแบบนี้เวลาเราจะดูจอตรงนี้ค้างใช่ไหมครับ
อ่ากดเปิดก่อน
อ่า กดเปิดปุ๊บจอมาเรากดรีโมท
อ่ากดรีโมทดู
เห็นไหมครับพอกดรีโมทมาเราจะเห็นสี่สองเอี่ยวนะครับสี่สองเอี่ยวเราเห็นแล้วแต่ทีนี้พอดูไปปุ๊บจังหวะปิดเราต้องกดตรงนี้ค้าง
อ่า เราก็ต้องมาเปิดมาปิด
อ่า
เอง
เนี่ยช่างบอยเลยคิดออกมาใหม่ว่าจะทำยังไงให้มันสะดวกขึ้น
อ่า
คือเราไม่ต้องไปกดตรงนี้ให้มันยุ่งยากนะครับช่างบอยเลยออกแบบจอรุ่นนี้ออกมาคือข้อดีของมันเลยคือพอขยับไปปั้งแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับกดรีโมทมาสมมติเราเรากดรีโมทเราไม่ต้องไปเปิดจอนะกดรีโมทมาค้างนะครับ กดรีโมทค้างไว้ภาพมันจะเด้งขึ้นมาเองเลยเห็นไหมครับ
โอ้เอ้ยเอาไม่ต้องไปกดปุ่มเปิดเหรอ
อ่าไม่ต้องไปกดปุ่มเปิดเลยถ้า
อ่าแล้วถ้าเกิดจะปิดอ่ะ
อ่าปิดนะครับสมมติปิดปล่อยแค่นั้นเอง
คือดับเลย
นะครับดับเลยอันนี้เนี่ยช่างบอยเอาไปเล่นนะครับนี้มันเลยติดปัญหาตรงนี้แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่หรอกถามว่าอ่ารุ่นเก่ามันก็เล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่รุ่นนี้เนี่ย
สะดวกกว่า
มันสะดวกกว่าเลยบอกว่าฝาจอรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ดูภาพนะครับดูภาพ ภาพชัดมากๆนะครับนี่ไม่ต้องไปเปิดนะไม่ต้องไปกดปุ่มตรงนี้นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่อย่าพึ่งนะพี่ไม่ต้องกดนะอันนี้ไม่ได้กดนะอ่า
อ่าไม่ได้กด
อ่ากดรีโมท
อ่าพอกดรีโมทปุ๊บเรารอภาพแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยภาพมันจะมาของมันเองเลยเห็นไหมครับนี่ห้านะครับห้าเห็นไหมชัดไหมสามเอี่ยวนะครับ
ติดเลย อ่า ห้าสามเอี่ยว
อ่า
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่บอยเดี๋ยวผมขอดูชัดๆพี่จะอุปโลกเปล่าอ่าพี่เอารีโมทมาใกล้ๆอ่า
อ่า เห็นไหมห้าสามเอี่ยว
อ่าปล่อยรีโมท
ปล่อย
ปึ๊บดับเลย
แค่นั้นเองนะครับเล่นง่ายๆแค่ยกจอขึ้นมาไม่ต้องไปเปิดปิดสวิตช์อะไรให้มันยุ่งยาก
เฮ้ย แต่ผมเห็นอย่างนี้คือข้อดีมันมีอย่างหนึ่งนะหนึ่งประหยัดแบตด้วยสองสะดวก
ใช่ และทีนี้ฝาจอรุ่นนี้ดูได้ไกลมากๆนะครับดูได้ยี่สิบเมตรบวกลบนะดูได้ไกลมากๆอยากเล่นใกล้ๆอยากเล่นดูในวงให้ดูแบบนี้อยากเล่นไกลให้ใส่แบบนี้นะครับใส่เสาเข้าไป
ให้ แต่จริงๆอะผม test ดูแล้วไม่ไม่ใส่เสานี่ก็โคตรไกลแล้วนะ
อ่า แต่ไม่ใส่เสาก็โคตรไกลแล้วนี่แหละครับคือช่างบอยเนี่ยเป็นคนเล่นแล้วก็เป็นช่างด้วยอย่างปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราเอามาแก้กันแนะนำตรงจุดอย่างเช่นฝาจอบางคนเอาไปเล่นนะครับพอไฮโลออกห้าสามสองมาเนี่ยกดมาปึ้ง
ครับ แนะนำตรงจุด
เป็นห้า สาม สองมาจะแทงแบบไหนให้ได้ตังค์นะครับแทงแบบหน้าเสือไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับแทงแบบไหนให้ได้ตังค์ช่างบอยจะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนนะครับว่าแทงแบบนี้ปล่อยให้เขากินแบบนี้ไม่ใช่ไปแทงห้า
นะครับ
สาม สอง สามตัวตรงเขาเตะหงายท้องหงายไส้ฝาจอนี่ใครก็เล่นได้พอมันเห็นแล้วใครก็เล่นได้แต่อีกอย่างนึงเนี่ย
อันนี้
มันจะได้ตังค์หรือเปล่าถ้าเกิดแทงสวยๆนะครับสมมติว่าเจ้ามือมีตังค์หมื่นหนึ่งเขาอาจจะเสียสองหมื่นได้แต่ถ้าเกิดเราแทงหน้าเสือไม่สวยเนี่ยเขามีตังค์หมื่นหนึ่งเขาอาจจะเสียสองพันแล้วเขาก็ยอมอย่างเช่นคนซื้อฝาจอกับช่างบอยไปเนี่ยช่างบอยจะอธิบายวิธีการเล่นแทงหน้าเสือยังไงให้สวยนะครับ
ไม่ ไม่ใช่สักแต่ว่าขาย
ช่างบอยไปเล่นมาปัญหาเนี้ยมันเกิดที่ว่าคนดูจอไม่มีปัญหามันส่งซิกช้านิดนึงทีนี้เราเป็นตัวนอกเราเป็นหน้าม้าใช่ไหมเราจะไปเดินแบบเนี้ยมันก็เดินยากพอมันช้าใช่ไหมเลยคิดออกแบบมาใหม่จะกดรีโมททีเดียวให้มันได้ทั้งสองตัวเลยคือสั่งเปิดฝาด้วยสั่งเปิดจอด้วยนี่ทำให้มันสะดวกสบายมากขึ้นนะช่างบอยพระรามสองนะครับการพนันนะครับมีที่ปรึกษาดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ